สวัสดีค่ะปูเป้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันที่รถสวยๆอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าหลายท่านถามหานะคะ เป็น Mitsubishi Pajero นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น 2.4 GT นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีเทานะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้าป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาทนะคะ แต่เพชรยนต์นะคะ เสนอขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ 865,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีคันเดียวนะคะสำหรับ Pajero นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาทดลองขับฟรีนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพรุ่นนี้นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาหาเป้ได้ที่เบอร์ 0630258829 ได้เลยนะคะ วันนี้รถยังว่างอยู่สำหรับรายละเอียดนะคะของ Pajero คันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะ มีในส่วนของไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้ ช่องลมนะคะ เป็นแผงรังผึ้งนะคะ รูปลักษณ์หน้าตาสวยๆออกแนวสปอร์ตนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้ มีแค่คันเดียวนะคะ มีแค่คันเดียว สีค่อนข้างสวยนะคะ เป็นสีที่หายากด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ สีดำตัดเงินแบบนี้นะคะ ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ นี่เลยค่ะ ยางสัปดาห์ที่ 17 ปี 2021 นะคะ ยางปีใหม่นะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อภายด้านในนะคะ ซุ้มล้อเดิม นะคะ ซุ้มล้อด้านในเดิมๆนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะคะ ในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ที่กระจก มองด้านข้างนะคะ เป็นกระจกโครเมียม ในส่วนของคิ้วบันได คิ้วบันไดเป็นสีเงินนะคะ สีเงินเช่นเดียวกัน สภาพรถนะคะค่อนข้างใหม่นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ดูด้านท้ายนะคะ โลโก้อยู่ครบนะคะ Pajero Sport นะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะ ยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องด้านหลังนะคะ อยู่มุมนี้นะคะไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ดูภายในนะคะ ภายในเปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะสำหรับรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งนะคะ สภาพภายในนะคะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ มีติดม่านให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ มีม่านให้ด้วย หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ ชัดมากๆนะคะ ในจุดของเม็ดอาร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบยางเดิมๆอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบยางเดิมนะคะ มีเม็ดสีติดอยู่นะคะ รถสภาพใหม่มากๆนะคะ ในส่วนของพื้นที่เบาะแถวด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางของนะคะ สภาพด้านในดูสะอาดนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมนะคะ รถปี 2018 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สังเกตเลยว่าเดิมยังไงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ชัดมากๆนะคะ แล้วก็เม็ดสีนะคะ ติดอยู่ที่ขอบยางนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะคะสำหรับคันนี้ สีเทานะคะ สีเทาค่อนข้างหายากนะคะ ในส่วนของกุญแจคันนี้ก็จะเป็นแบบ smart keyless นะคะ ด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็ ออกแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแขนนะคะ จะเป็นหนังนิ่มๆนะคะ ไม่เจ็บข้อศอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผ่นสีดำนะคะ สีดำเงาๆแบบนี้นะคะ ปรับออโต้ที่ฝั่งคนขับนะคะ เป็นระบบ central lock นะคะ สังเกตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านซอกประตูนะคะ คมชัดมากๆนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ มีเม็ดสีติดอยู่นะคะ คันนี้ก็ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ แบบนี้ ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ มีระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะคะ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ จะมีปุ่มควบคุมนะคะ ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็จะมี Paddle Shift นะคะ Paddle Shift ทั้งสองฝั่งนะคะ ควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัย อันนี้เป็นเลขไมล์เดิมจากโรงงานนะคะ 179,443 กิโลเมตรนะคะ ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ เราไม่มีกอไมล์เด็ดขาดนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม มีหน้าจอ Android ให้ เป็น Air Auto นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน สภาพภายในค่อนข้างใหม่ ดูสวยงาม ดูสปอร์ต ดูหรูนะคะ ออปชั่นครบนะคะ มีช่องวางแก้วให้ มีที่พักแขนให้นะคะ มีช่องเก็บของด้านล่างอีกด้วย สภาพเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำค่อนข้างใหม่นะคะ เบาะหนังยังสภาพยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ จะมีรอยยับบ้างนะคะ แต่โดยรวมนะคะ ถือว่า สวยนะคะ เพดานด้านบนก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะคะ ด้านหน้านะคะก็ม่านบังแดดนะคะ จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ มีไฟออโต้เลยนะคะ เปิดกระจกขึ้นนะคะ มีไฟขึ้นอัตโนมัตินะคะ มีที่เก็บแว่นตาให้นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างมีพื้นที่ กว้างพอสมควรนะคะ พื้นที่ในการ นั่งนะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ออปชั่นการใช้งานเยอะนะคะ มีช่องด้านหน้านะคะ ไว้เก็บของนะคะ มีคู่มือการใช้งาน นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ นำทางให้ด้วยนะคะ มี Navigator นำทางนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะนั่งนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า หัวน็อตด้านซอกประตูเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีการชนมานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานขอบยางเดิมนะคะ ค่ะดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ชัดมากๆนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่เช่นเดียวกันนะคะ มีม่านนะคะ คันนี้มีม่านติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยนะคะบังแดด เบาะหนังค่อนข้างดูแลง่ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ดึงลงมาแบบนี้นะ สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับ Pajero รุ่นนี้จะมีหน้าจอให้แบบนี้นะคะ แอร์รอบคันเลยนะคะ มีไฟตรงกลางรถให้อีกด้วยนะคะเพื่อมีความสะดวกนะคะ ให้ความสะดวกมากมายนะคะสำหรับรุ่นนี้ในส่วนของเบาะด้านหลัง นะคะ ก็จะมี ช่องต่อสายไฟเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero 2.4 GT คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ปี 2018 ราคา 865,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 17,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องของเขากันหน่อย ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะคะ DID นะคะ เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดสีอยู่ชัดมากๆนะคะ เม็ดสียังอยู่ครบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ แบบแถวเรียงนะคะ ให้กำลังแรงสูงสุดถึง 181 แรงม้ากันเลยทีเดียว หัวน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ เม็ดสีต่างๆอยู่ชัดนะคะ อยู่ครบนะคะ ไม่มีจุดที่น้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คานหน้าตรงนะคะ คานหน้าเดิม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะคะสำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะคันนี้นะคะรีบติดต่อเป้มาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ก่อนที่รถคันนี้จะติดจองนะคะ หรือท่านใดอยู่ใกล้นะคะ อยากจะดูรถนะคะ ก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อปูเป้ที่เบอร์ 0630258829 นะคะ วันที่เป้รีวิวนะคะ รถยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าแต่ว่าของเราบริษัท ค่อนข้างมีรถแล้วก็มีเซลล์อีกหลายท่านนะคะ ถ้าท่านใดดูคลิปถูกใจแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อเป้มาได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้สำหรับคันนี้นะคะ เจ้า Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นะคะ ปี 2018 นะคะ เกียร์ออโต้กับเลขไมล์ 179,000 กิโลเมตร รถมือเดียวนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้รถมือเดียวจากป้ายแดง นะคะ ราคาเพียงแค่ 865,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนจากกันนะคะปูเป้ฝากคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิป ช่องของเป้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เป้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ